สาวทั้งประเทศอย่าเรียกว่าสามีแห่งชาติเลย กิ๊ดกิ๊ดหนุ่มฮอตแบดสาวที่ทั้งประเทศอย่าเรียกว่าสามีแห่งชาติว่ามีเมียคนเดียว หลายคนยกเป็นสามีแห่งชาติสำหรับนาฮาริโยและจุรจันทร์กรนั้นก็จะจันทร์พรพงศ์สามีของนาน่าทัตธิยาลัยจันทร์พงศ์ที่หนุ่มฮาโก้นั้นก็นอกจากจะหล่อเป๊ะแล้วก็ทักมีสติดีมากๆค่ะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่การนอกใจหรือจนสาวๆทั้งประเทศเนี่ยชื่นชมสุดๆเลยค่ะ นอกจากจะถูกยกนิ้วเป็นสามีแห่งชาติล่าสุดก็หนุ่มโนโก้นั้นเป็นถึงผ่านทางสื่อและถึงความรู้สึกที่หลังจากเรียกว่าสามีแห่งชาติโดยบอกว่าสามีแห่งชาติไม่ได้หรอก และเพราะค่ะถ้าเขาเป็นสามีแห่งชาติก็ต้องเป็นคนที่ทั้งชาติและไม่ควรเรียกนะคะ และผมก็เป็นสามีเป็นเมียผมคนเดียวก็พอครับหัวเราะ